สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออมาบ่เลย
วันนี้มากับซาริงคู่ใจควานอุ้ยน้องแหลน สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง Family แสนค
สวัสดีครับ
ูณ เอาสโลแกนเต้นวะแทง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 โอ้
ไป
เปิดช่องใหม่ เปิดคลิปใหม่ปะ
ไปไปไป
เราจะพาแม่ เอฟ ซี ไปไหนไม่รู้นะกับซาเล้งคู่ใจนะฮะ
ไม่รู้มีกล้วยด้วย
วันนี้จะมีกล้วยด้วยนะฮะวันนี้
เอาเด้อทำไมเด้อ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายวาซาน
โอ้ดับจ่อย เอาแล้วพี่โน้
โอ้ยหาสปอนเซอร์ซาเล้งข่อยก่อน
ก่อนก่อนก่อน
ทุกวันทุกวัน โอ้ออกแรงออกแรงโอ้ย โอ้ย
เรียกนางโน่จะเห็นบ่ผล
โอ้ยเบรกแล้ว
เอาขึ้นรถขึ้นรถกัน
โอ้ยมาดูดูข้างหน้าก่อนนะ ก็อยากเห็นเจ้าขี้ละ เอา สิไปได้บ่บัดนี้ วันนี้ เอาโอ้โหโอ้โหครับโอ้โหเบรกหลังล้อเบรกหลังล้อ
ขึ้นรถ
เอาเอาเอา
เจ้าขึ้นรถรถเบรกมาได้เออ
ป้าป้าสันไปพาไปพาไป
เจ้าข้าจะรีวิวเบรกราคาแสนนี่
เอา
ไปแล้วกันนานนานนานเร็ว
เอา ไป โอ้ รถกระห้างค่ะคนกระห้าง
คนบ่ห่างเด้อครับ
โอ้ยเนาะ นี่นะคะ เส้นทาง โอ้เด็กๆของเรา โอ้โห ไป ลุยกันต่อ อ่ะโอ้โอ้เส้นทางข่อย โอ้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 ข่อยสิรู้ลูกบ่นี่ ดูนะรถคันแรง โอ้โหเดิมๆครับเดิมๆไม่แต่งครับ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว เส้นทางนี้แม่แม่น่าจะคุ้นดีนะ โอ้โห ไปบ่ได้เดี๋ยวเธอมันมีหลุมเต็มเลย เอา <laughs> อุ้ย <laughs> จะมึงแต่สิพาก่อนไปทางไหนบัดนี้ โอ้ยข่อยรู้ลูกแท้ให้ข่อยลงก่อนบ่
เดี๋ยวลงคนบอกถึงกัน
โอ้ย เจ้าคือพาข่อยมาลำบากแท้เดี๋ยวเจ้าว่าจะบ่ให้ข่อยลำบาก โอ้ย ไป
รถที่ลมแล้ว โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเป็นเรื่องหลาย บังเมซี่บัง มันติดลมแหม โอ้ยข่อยคือหลายว่ะ ไป ไปบ่ฮอดแท้ๆค่ะนี่ไปบ่ฮอด โอ้ย ข่อยเงืดหลายเอาข่อยมาลำบากอีกแล้วเมซี่เบิ่ง เบิ่ง โอ้ โอ้ยเบิ่งเมซี่เบิ่ง เอาเอาจะไปได้เอา มันไปได้ เอา โอ้ยไปยัง โอ้ย เนาะทางที่ดีบ่อยากมาดิเมซี่ โอ้ย จักพาข่อยเฮ็ดอีหยังก็บ่รู้ โอ้ยเนาะ เบิ่ง โอ้ย ข่อยเงืดหลาย ฮะ มาคืนที่ยังอีกแล้วมันสิติดอีกบ่ โอ้ย ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้
โอ้ จะต้องไปไหนเนี่ย
เอาเอา เอาเอาเอา
เฮ้ย ไปได้ทางทางเขียว
เอา โอ้คุณตาทันใจอยู่ในบ้านแล้ว โอ้โห พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว จอดมาขวป้าขวไก่เถอะ โอ้นี่นะคะ ช่างแก้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับก่อนเร็ว ครับก่อนคุณตาครับก่อน นะครับก่อนเร็วครับก่อนโอ้โหเดี๋ยวเราลงก่อน ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นดังๆแล้วก็ทั่วตะปูเนาะ
บ่
วันนี้เดี๋ยว นะวันนี้เรามี กล้วยนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็น นะคะ ยาบำรุงให้คุณตานะมอบกล้วยนะให้ให้เรา กับเออให้คุณตาทันใจทั้งหมดห้าถุงนะก็ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
นะตอนนี้ก็ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะที่มาเติมนะคะ ความหวานแล้วก็ยาบำรุง ให้คุณ ปู่คุณตา
คุณปู่
คุณปู่ทันใจเนาะ
งั้น
น่าจะดูน่ารักดี คุณตามันดู เหมือนแก่กว่าปู่เนาะมันห่างไปเลยใช่ไหม
ห่างดูห่าง เออดูห่างเกินไป
ใช่นะคะดูนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวบ้าน ก่อนนี่นะคะ เป็นเศษที่ผุนะคะผุ ผุรอบนั้นนะคะที่คุณตาทันใจได้ทำไว้ นี่นะคะช่าง เราได้ให้ช่างมาทำ เอ่ออะไรนะเขาเอ่ยนี่ยังนะ มาบำรุงซ่อมแซมให้นะคะทำตรงที่ผุและก็โทรม นะคะแม่แม่ ก็น่าจะเป็นเจ้าของช้างนะคะแม่แม่ ที่เอ่อ ได้นำคะแนนมาให้คุณตาได้มีที่หลบแดดหลบฝนเนาะ หมดไปประมาณหมื่นคะแนนอะแค่แค่สมเนี่ยนี่ ถ้าว่าเหตุที่ซ้ำใดไม่เมซี่ออกมา
ก็มีอ่าหลังคาด้วยนิดหน่อย
ใช่แล้วก็เทปูนรอบเสาด้วยนะคะดู
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่
คุณตาก็ คุณตาก็แค่แค่ให้ได้หลบแดดเนาะฝนไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงยังไงเด็กเอ่อคุณตาก็ ยังว่าอะไรเนาะ เห็น เห็นวันนั้นแม่ควานน้องไอด้าเล่าให้ฟังนะคะวันที่คุณตาทันใจล้ม ไอ้นอนไม่ติดวันแรกเนาะแล้วกลับมาอยู่นี่วันแรก คืนแรกเลย คุณตาทันใจโดนฝน ยื่นขาสันไม่เธอเขาว่า เมนเพราะว่าร่างกายบ่แข็งแรงเนาะกำลังหล่มไม่ขาบ่มีอันนี้ บ่มีแห้งนะคะแม่แม่ ดู <laughs> ข่อยเมื่อย <laughs> ข่อยเมื่อยหัว
ข่อยมือซ้ำข่อยสิมาหอดจ้ะวะ
<laughs> คุณตาทันใจเดี๋ยวคอนกรีตต้องเข้าแล้วนะหน้าบ้านนะ
มาทางเข้าคนเสียต้องเข้าแล้วนะคุณตา เออบ่ไหวบ่ไหว
โอ้คุณตาคือฟินแท้
เจ็บ ก็ อีกเข่งหนึ่งเอาเป็นตอนเช้าให้คุณพ่อมาโยนให้นะครับเพราะว่าเราจะกินทีเดียวก็ไม่ได้
แล้วก็ โยนให้กินว่างให้กินเลยบ่รวยจากสิป่นเลยบ่
หรือว่าเราเทเลยไหม แล้วก็กินเองนี่สับแล้วก็กินกินเอง
เอาพอมันหอนเหาะสับปะรดเลยตินี่
เออ
อืม เจ้าก็คุ้นไปให้เด็กหน่อยโอ้ยเด็กหน่อยเขายังมีอยู่ เดี๋ยวป้อนไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ บ่แน่เออให้เขาคุ้นเคย
จากคลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะแม่
ให้เขาคุ้นเคยนี่ โอ้ยให้แม่ซี่เบิ่งแต่หมองข่อยอยู่เลยกับพ่อละข่อยมี
นี่
<laughs> นะคะดูกี่ผูเขาไม่เท่า อืมฟินมากๆเลยเนาะคุณตาจะดูหน้าตาคุณตาก่อน ฟินไม่ฟินนะคะดู นั่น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 แนมหนาเจ้าแล้วเจ้าจะมาหาข่อยนะ วันอุ่ย
กล้วยท่านเบิร์ดท่านเบิร์ดเป็นยัง
เมียนอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาถมให้คุณตาอีกเขาว่าประมาณใดอยู่ดอกหารถหรือสิบรถอะ มองนี่อะ ก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะจำชื่อเออจำชื่อจำนามแม่ เอฟ ซี ไม่ได้นะขอบคุณมากๆเลยสำหรับกล้วยห้าถุงนะคะกินแบบจุกๆไปเลย วันนี้ก็เข่งหนึ่งนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เพราะว่าถุงหนึ่งประมาณกี่หวีไม่รู้ สองถุงนี้ประมาณสิบกว่าหวีจำได้
สิบสองหวี
เมนบอไม่สิบสี่บ่เยอะ
แมน
สิบสี่ถุงละเคยนับเคยนับอยู่ถุง
เออเออแมนแมนสิบสี่
น่าจะถุงละเจ็ดหวีเนาะ เพราะหนึ่งตะกร้าเราได้สิบสี่หวี คุณตาทั้งแต่สิกินเบิร์ดเลยทีนี่
ให้กินเบิร์ดกับเบิร์ดแต่ว่าเราเราไม่อยากให้กินหมด
แม่นค่ะไว้กินมื้ออื่นเช้า
เอาไว้ตอนเช้าด้วยเดี๋ยวเอาเอาขิงวางไว้นี่
บอกโอเคเราเทไว้ให้พ่อไว้โน่นนี่ก็ได้ตัว
กินเบิร์ดกับมื้อเนี่ยก็นอนมวนเสร็จแล้ว
เอ้ยพอแล้ว
กินหยา เอา
เขามาอยู่ในบ้านก็อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณตาเศร้าเดี๋ยวไปอยู่นั่นล่ะล่ะ
เศร้าให้ไปแล้ว
เศร้าให้ไปแล้วไม่อยู่นี่ล่ะน้ำหลวงน้ำหลานเต็มอยู่นี่
แล้วถ้าน้ำบ่มีก็สิเจาะบาดาลให้ตัว เจาะบาดาล
เมียนถ้าน้ำไม่ไหลเนาะไม่มีซีน่าจะจะหาคะแนนโอ้ถึงหวยก็คือไม่ได้ดอกต้องเก็บคะแนน
ไม่ต้องออนล็อกให้ ออนมันแล้ว
เราต้องเก็บคะแนนนะแม่แม่เพราะว่าเก็บคะแนน ได้สักพักถ้าแม่แม่ท่านใดอยากจะเป็นสปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด อยากจะเจาะบาดาลเลย
อยากได้อยากได้เป็นท่านเดียวเลยหรือว่าสองท่านเนาะ
เนาะนะแม่แม่ท่านใดอยากจะ
เพราะว่าเราเรา เรา
เอ่อ เจาะบาดาลนะเป็นสปอนเซอร์ให้คุณตาทันใจก็ติดต่อได้เลย
แล้วก็ติดป้ายตรงบาดาลด้วย
นะไม่ผ่าน
สร้างโดยแม่เอฟ
ถ้า
ซี
ใช่เราจะใช่ใช่
ชื่อนั้น
หรือแม่แม่ท่านใดนะคะเอ่อ
สร้างโดยแม่
ติดต่อ
เอฟ ซี คุณ
อืม
เป็นบารมีมากๆนะครับ
เพราะว่ามันมัน
พระผู้ประกรรมคุณคอ
มันอาจสิบ่แพงดอกมันแล้วแต่ตาหนามเนาะถ้าตาหนาม
แม่แม่ถ้าลึกก็จะราคาสูง
แม่น
แต่ว่าถ้าบ่อเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่สองหมื่นคะแนน
เพราะว่าเฮาสิอาศัยน้ำนี่บ่ได้ดอก
เอาเป็นโซลาร์เซลล์จะโอเคมาก
บูสุราเซลถนาหน้าฝนบ่ได้กินน้ำเลย
เนียน
เพราะว่ามันบ่มีแดด
แต่ว่าเราก็พอมีไฟอยู่
ไปเบิดแล้วไป
โซลาร์ไฟ เมื่อเราถึง
อืมหมดแล้วนะคะเข่งหนึ่งเหลืออีกเข่งหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ ให้คุณตา พ่อควานคุณตาควานเรานะคะ ไว้ป้อนพรุ่งนี้เช้า กินเยอะบ่ได้ดอกค่ะยึง แต่ระบบนี่อันนี้ยำในตัวนี่จะกี่ไปอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้พ่อไปไว้บ้าน เอาไปต้นตีนเป็ดที่บ้านนะ
ต้องย่างเนี่ยติเขาจะให้เก็บบ่ล่ะ
โอเคอยู่
<laughs> ค่ะก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะแม่ๆคุณตาครับขอบคุณครับหน่อย
นี่เหลือเหลืออีกเข่งนึงเอาไว้เอาไว้ให้กินตอนเช้ารอบเช้า
ไหน อันนี้เหลือเข่งหนึ่ง
เมียน
เข่งหนึ่งนะคะไว้ให้พ่อควานควานคุณตาเรา
ถือไว้ตรงนี้ ถือไว้ถือไว้
นะฮะ
ถือไว้นี่นะครับ
ให้กินน้ำเนื้อเนี่ยน้ำอยู่แล้วนั่นให้กินยังไง
อู้สวยงามขนาดเลย
งามแห้ง อ่ะให้ถือไว้เป็นบุญขวัญเน่ นะก็อย่าลืมนะคลิปวิดีโอความน่ารักของคุณตานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ Family แสนคูณด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ